สวัสดีครับเพื่อนครับ อันนี้ก็นะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะ เขาเรียกว่า รุ่นสร้างโบสถ์เหมือนกันเพื่อนนะครับ แต่ว่าเป็นพระพุทธโสธรเล็กเนี่ยเขาบอกเล็กก็คือรุ่นจิ๋วอะจิ๋วตัวเล็กเนี่ยโอ้โหเหมาะกับลูกนะกับเด็กๆกับสตรีนะ เหมาะกับเด็กๆกับผู้หญิงอะนะครับ แล้วก็เด็กนะ เอาไปห้อยคอติดตัวไว้เป็นสิริมงคลมากนะครับ เพราะว่าผมดูเนื้อสวยมากเหมือนทองคำเลยอะอลามแบบว่านะ ออกแบบได้สวยอะแล้วก็สีสันออกมานี่ดูแบบเหมือนทองคำนะเอาไปห้อยคอ ผู้หญิงนะเป็นภรรยาหรือลูกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนที่แบบว่าศรัทธาหลวงพ่อโสธรนะครับกำลังห้อยคอเลยนะเลี่ยมก็ไม่แพงไอ้อย่างเงี้ย แล้วเด็กๆก็ใส่ก็กำลังน่ารักน่ารักผู้หญิงนะครับ เนี่ยครับคือสิ่งที่เราผมบอกว่า พระเครื่องเมืองไทยเนี่ยนะหลายแบบหลายอย่างเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจของเรา มันมีค่าทางจิตใจของเรา ยิ่งปัจจุบันเนี่ยยิ่งมีข่าวนะในรอบเดือนนี้นะเดือนกรกฎาเราเนี่ยโอ้โหนะครับ เกี่ยวกับพระสงฆ์นะเดือนมิถุนาก็เอาว่าไปละเดือนกรกฎาหรือว่าเดือนก่อนๆและหลายปีก็ยังมีข่าวกระแคะระคายอย่างโน้นอย่างนี้ แต่มาเดือนกรกฎาเนี่ย วงการพระสงฆ์วงการศาสนาพุทธบ้านเราเนี่ยสะเทือนสะท้านนะนั่นมันไม่ใช่อะไรที่ผมไม่ไม่มันแปลกใจตรงที่ว่าเฮ้ยผู้หญิงคนเดียวเนี่ยมันสามารถที่จะทำลายพุทธศาสนาเราได้นะผู้หญิงคนเดียวเนี่ยทำลายได้ไหมไปทั่วประเทศไม่จำกัดว่าจุงจะอยู่พื้นที่ไหน จังหวัดไหนอำเภอใด ขอให้คุณมีฐานะเขาเรียกว่าสมณศักดิ์พอ สมณสมณศักดิ์พอเสร็จสีกากอฟเพราะอะไรนะครับผมเข้าผมก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยนะมันเป็นภัยที่คาดไม่ถึงอะ ไอ้พระแอบเอากันกับสีกาเนี่ยมันก็เรื่องปกตินะมันก็ยังมีอยู่นะที่มีข่าวที่มีข่าวกันนะ แต่อย่างนี้ผมว่ามันเป็นเจตนาไงเจตนาที่จะ หาเงินหรือหากินกับ วงการพระสงฆ์อะ เพราะเจตนาของสีกากอฟหรือเจตนาของผู้กระทำเนี่ย มุ่งหวังต่อทรัพย์อะ มุ่งหวังต่อทรัพย์ โดยใช้มารยาของผู้หญิงโดยใช้มารยาของสตรีเพศ โดยใช้มารยาหลายๆอย่างในการหลอกล่อผมในผมวิเคราะห์นะอันนี้ดูจากข่าวสารแล้วก็มาวิเคราะห์ไม่ได้ไปกล่าวร้ายใส่ใครทั้งนั้นแหละ แต่วิเคราะห์ในฐานะที่เราเป็น สื่ออีกสื่อหนึ่งอ่ะที่ทำคลิปออกมาก็เพื่อการสื่อให้ทุกคนได้เข้าใจได้รู้ นะแต่วันนี้ขอพิเศษขึ้นมานิดหนึ่งวิเคราะห์ข่าว นะครับมันเป็นเจตนาเพื่อนเข้าใจไหมมันมีเจตนาที่กระทำให้เกิด เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น ถ้าเมื่อไหร่มันไม่มีเจตนาที่จะกระทำแบบนี้มันก็คงจบแค่องค์เดียวนะอาจจะเป็นทิศอาจองค์เดียวก็จบแต่มันไม่ใช่ละพอทิศอาจเสร็จทิศอาจหนีก็ทีนี้ละ ไหลมาเป็นพรวนๆไหลมาเป็นแบบกระบวนการเยอะแยะไปหมดนะ แล้วเนี่ย ก็จะเป็นพระที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งในหน้าที่ เป็นอรัชชีที่ อยู่สุขสบายที่สุดวัดใหญ่ๆวัดที่ดังๆนอนห้องแอร์กินอยู่สบายอยู่หรูอยู่สบายมีเงินมีทองใช้ ระดับเจ้าคณะจังหวัดเจ้าอาวาสนะ พระเถระชั้นผู้ใหญ่ เป็นผู้ที่มีความรู้ นะเป็นพระที่เป็นหนึ่งกระทั่งด็อกเตอร์ ก็ยังแพ้กว่า กามราคะแพ้ต่อเพศสตรี ซึ่งพระพุทธเจ้าห้ามนักห้ามหนานะถ้าคนในบวชใน บวชเป็นพระในพระพุทธศาสนาพุทธแล้วเนี่ยนะ มันก็มีข้อห้ามนะในเรื่องของสีกาในเรื่องของเพศสตรีเนี่ย นั่นคือมารตัวหนึ่งเลยอ่ะนะมารตัวหนึ่งเลยอ่ะ นะอธิปเสพบุหรี่ไอเสพยาเมาเนี่ยก็มีอยู่แล้วอ่ะก็นี้ก็คือมารอย่างเนี้ยคือห้ามใจตัวเองไม่ได้ บางวัดกินเหล้าร้องคาราโอเกะ เที่ยวตีเพศกลางค่ำกลางคืนก็ยังมีให้ปรากฏให้พวกเราได้เห็นได้เจอกันอยู่บ่อยครั้งไป แต่อย่างนี้เนี่ยครับ โอ้โหสตรีคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะทำให้วงการสงฆ์ประเทศไทยนี่เสื่อมได้ขนาดนี้เสียหายได้ขนาดนี้ มันไม่ธรรมดาไงเพื่อนๆลองวิเคราะห์ลองคิดตามผมเพื่อนๆอย่ามองว่านี่มันเป็นเรื่องไป ผ่านแล้วผ่านไปนะมันไม่ใช่นะครับถ้าเมื่อไหร่เรายังนับถือศาสนาพุทธ เรายังศรัทธาต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันปกป้อง การปกป้องศาสนาของตัวเองการปกป้อง วัตถุ เคหสถานต่างๆที่เป็น นะเป็น ศาสนสถานเกี่ยวกับ พื้นที่ของวัดแต่ละวัดของวัดแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะมันเป็นหน้าที่ของพวกเราคนพื้นที่นะครับมันไม่ใช่หน้าที่ไอ้พระสงฆ์หรือพระ ที่เป็น เจ้าวาดหรือใครที่อยู่ในวัดเป็นคนดูแลดูทุกอย่างนะไม่ใช่นะเพื่อนๆจะต้องเข้าใจนะนั่นมันเป็นสมบัติของชาตินะเป็นสมบัติของเราวัดมันเป็นนิติบุคคลมันเป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่ง นะ เจ้าวาดก็คือเป็นแค่กรรมการเป็นแค่คนดูแลเป็นแค่คนมาใช้ บริการวันหนึ่งก็อาจจะโดนโยกย้ายไปดำรงตำแหน่งที่อื่นก็ได้ หรืออาจจะโดนปลดจากตำแหน่งก็ได้ นะครับแต่คนที่อยู่ในพื้นที่คนที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆนะอำเภอนั้นๆเนี่ยนะครับนั่นแหละคือเจ้าของของวัดจริงๆคือประชาชนคือชาวบ้านทั่วไปนี่แหละครับ นะเนี่ยคือสิ่งสำคัญนะแล้วก็คนที่ไปเป็นเจ้าวาดหรือจะไปเป็นอะไรที่วัดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูอยู่เป็นเจ้าวาดแล้วกูจะมีสิทธิ์ทุกเรื่องไม่ใช่ เพราะวัดมันเป็นนิติบุคคลนะนิติบุคคลก็คือคุณจะกระทำการใดเนี่ยคุณก็จะต้องเรียกกรรมการทุกคนมาคุยมาพูดมาปรึกษา คุณจะเบิกเงินใช้เงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณก็จะต้องมาปรึกษากันมาช่วยกันคิดมาช่วยกันทำ เข้าใจไหม แต่อย่างว่าแหละครับกฎหมายในการลงโทษในการเอาผิดเอาโทษเนี่ยมันยังน้อยมันยังเบาแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ย นะ เรามีความเข้มงวดเข้มแข็งขึ้นในเรื่องของกฎหมายเนี่ยการกระทำความผิดของเจ้าวาดหรือคณะสงฆ์ต่างๆอาจจะ มีความระมัดระวังตัวมากขึ้นนะไม่กล้ากระทำผิด แต่โอเคละการเสพเมถุนมันก็ปราชิกโดยตัวตัวตัวอยู่แล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณประพฤติตัวผิดในเรื่องการเสพเมถุนการอะไรพวกนี้คุณก็ต้องสึกนะคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นคนชั่วแล้วคุณจะมา อย่ามานั่งให้เขาเห็นเลย มันปกปิดไม่ได้ไงพอถึงวันหนึ่งคุณประจานคุณขึ้นมาโอ้อายเขาทั้งประเทศทั้งแผ่นดินเนี่ยเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอ่ะสึกออกมาก็เป็นคนแก่คนหนึ่งตาแก่คนหนึ่งอ่ะไม่มีคุณค่าอะไรในสังคมแถโดนประนามเสียชื่อตัวเองบวชมาบางคนแม่งตั้งแต่ นะ กี่พรรษาตั้งแต่เด็กยันโตอายุแก่แล้วอ่ะนะสึกออกมาก็เป็นตาแก่คนหนึ่งเหมือนคุณอะไรแพรรี่คุณอะไรเขาว่า ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แถมตัวเองก็หมดนะมีมลทินติดตัวเป็นเรื่องที่แบบเสียหาย สึกออกมาก็เป็นคนคนหนึ่งอ่ะไม่มีค่าไม่มีอะไรในสังคมเลย นะครับโอเคเพื่อนๆมาดูกันนะองค์นี้องค์เล็กเพื่อน องค์เล็กๆแต่พุทธคุณไม่เล็กนะครับสวยเห็นไหมที่ผมบอกว่าอะไรที่มันมีตาสัญลักษณ์ปปลเห็นไหมครับนี่แหละครับกรรมวิธีการสร้างวิธีการสร้างที่คุยกันน่ะ มันต้องมีความเข้มแข็งเห็นไหมแล้วก็มีโค้ดมีการสัญลักษณ์โค้ดโสธรนะ นะ คือรู้เลยว่าเนี่ยหลวงพ่อโสธรนะมีปปลนะอันนี้ปีสี่สี่รุ่นสร้างโบสถ์นะครับรุ่นสร้างโบสถ์นี้ออกหลายแบบหลายวาระนะมีพระหลายพิมพ์นะครับจำผมไว้นะมีหลายแบบหลายพิมพ์นะมีขายขนาดหลายอย่างเพราะว่าเป็นพระรุ่นที่เขาต้องการใช้เงินไง ใช้เงินในการบูรณะในการเอามาเงินมาสร้างต้องการปัจจัยหลายๆอย่างเลย ต้องการทุนน่ะต้องการเงินต้องการทุนเอามาสร้างโบสถ์เพราะโบสถ์หลังนั้นนะผมว่าสร้างก็ไม่ต่ำกว่าเป็นพันล้านนะเป็นเป็นหินอ่อนทั้งหลังเลยสวยงามใหญ่โตนะนี่คือสิ่งที่มัน เกิดขึ้น นะครับในรุ่นนี้ นะครับจำไว้จำพิมพ์จำแบบจำอะไรที่ผมให้ดูนะไม่ต้องดูเยอะหรอกเพื่อนมัน search เข้าไปในข้อมูลที่บอกว่าข้อมูลใน Google มันมีปุ๊บขึ้นมาเลย นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ติดตามยังไม่ได้ เป็นเพื่อนกันก็กดติดตามกดเป็นสมาชิกเป็นเพื่อนกันจะได้ คุยกันไปยาวๆก็ได้เรื่อยๆนะจะได้รู้จักพระพื้นที่เดี๋ยวคลิปต่อไปจะอาจจะเป็นพระ ประจำท้องถิ่นประจำบ้านท่านเหรียญเกจิอาจารย์ประจำพื้นที่ประจำจังหวัดประจำอำเภอท่าน ท่านก็จะได้รู้ว่าเออบ้านฉันมีพระแบบนี้มีเกจิอย่างนี้นะ เผื่อไปเจอเวลาเพื่อนไปต่างจังหวัดเผื่อเที่ยวไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยไปกราบไหว้พระที่ต่างจังหวัดหรือนอกพื้นที่ท่านเห็นก็นิมนต์กลับวัด นิมนต์กลับพื้นที่บ้านท่านนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆนะสวัสดีครับ